พื่อนก็อยู่กับ RollerCoin นะครับ เมื่อวาน นี่ก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับ เมื่อวานผม mining เหรียญหมา ผม มีอยู่หก ตอนนี้ผมมีอยู่ ยี่สิบแปด ครับ ผมได้ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ก็ประมาณนี้ครับ จากพลังทั้งหมดของผมของผม เพราะว่า มันก็มีกิจกรรมมาเหรียญดอท คูณสองเลยครับ อาทิตย์นี้แบบ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยทุกสิบนาทีผมได้เท่านี้ ทุกสิบนาทีมันจะแจก ห้าสิบสาม เหรียญ ลอสมันก็จะแจกจ่ายคนทั่วไปอะครับเนี่ยทั้งหมดของเราแล้วแต่กำลังของเราว่าอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ แล้วแต่พลังของเรา ถ้าเราพลังเยอะเราก็ได้ผลตอบแทนเยอะ แล้วก็ผมมีอะไรจะมาบอกเพื่อนๆก็คือผมเห็นเลื่อนไปดูใน Facebook ผมเห็นมันมีการแจกเครื่องครับ เขาผมเห็นเขาถามว่าเขากดเข้าไปเนี่ยครับ เพื่อนๆเข้าไปดูในเพจของ RollerCoin ครับ พอกดเข้าไปมันจะมีลิงก์ให้ใส่อยู่ มันแจกเครื่อง เครื่องนี้ครับ นะครับผมพลังก็อยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมไปเช็คให้ เผื่อเพื่อนๆโชคดีได้เครื่องฟรีครับ ผมดูให้ว่าพลังเท่าไหร่จำไม่ได้ นี่ครับผม โบนัส สองจุดห้า ครับ พลังก็ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ที เอช ครับ นี่ครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปเขาก็จะให้มีการตอบคำถามอะไรครับ แต่ว่าผมตอบไปเรียบร้อยแล้ว เขาถามว่า เพื่อนๆเนี่ย พอจะเจอใบเนี่ยครับ ในรูปไหม ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนใบอะไร แต่ผมตอบหนึ่งครับ เพราะผมเห็นหนึ่งใบผมก็ตอบหนึ่ง มีให้ตอบคำถามแค่อย่างเดียวครับว่าเราจะตอบกี่ใบ มาสุ่มแจก ก็มีเครื่องนี้ยี่ ยี่สิบห้าเครื่อง แล้วก็ คนที่จะได้หนึ่งร้อย อาร์ แอล ที ก็ยี่สิบห้าคนครับ หนึ่งร้อย อาร์ แอล ที ก็เท่ากับหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผม ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆ นี่เครื่องโปรดผม ก็อาทิตย์นี้ผมก็คงจะมินนิ่งเหรียญหมาเดียวครับ เพราะผมปรับพลังเป็นเหรียญหมาทั้งหมดเลย เนี่ยครับเพื่อนๆ ผมจะลดพลังเหรียญหมาไปนิดนึง แล้วก็ไปเพิ่มอันนี้ลองอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง ก็มันบ่อยมันขยายเลยครับ หนึ่ง ผม ผม mining แบบว่าเหรียญเว็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหรียญบิตคอยน์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหรียญอีเทเรียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะตอนนี้อีเทเรียมมันแบบพลังมันตกอยู่ครับ แล้วก็มา เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหรียญหมา เหรียญหมาได้เยอะ อาทิตย์นี้ก็คูณสองก็จัดไปเต็มๆครับ อ๋อ เปลี่ยนไม่ได้ผมเพิ่งเปลี่ยนไป ต้องรอ สิบสอง ชั่วโมง เวลาเพื่อนๆมาเปลี่ยนพลังเนี่ย มันจะเปลี่ยนได้ทุก ทุก ทุก สิบสอง ชั่วโมงนะครับผม ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้ามีเครื่องใหม่ออกมาอะไรเดี๋ยวผมจะรีบมาทำคลิป บอกให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณครับ